Bangkok Kids International Fashion Show สองพันยี่สิบ เปิดม่านความอลังการผ่านสุดยอดแฟชั่นโชว์เด็กระดับโลก ภูกิจ เกสรินทร์ ผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ALICIO Thailand ร่วมกับ นภัสนันท์ พันพึ่ง กรรมการผู้จัดการ พี อาร์ โปร เอเชีย และเสกสกล จันทรา กรรมการผู้จัดการบางกอก อีเวนท์ แมเนจเมนท์ จัดงาน Bangkok Kids International Fashion Show สองพันยี่สิบ แฟชั่นโชว์เด็กที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ดึงพันธมิตรแบรนด์ไทยและต่างประเทศกว่า สิบห้า แบรนด์ พาโชว์ความอลังการของเสื้อผ้า ตอกย้ำการเป็นผู้นำแฟชั่นโชว์ระดับเยาวชน เปิดเวทีให้นางแบบนายแบบกว่า สี่ร้อย ท่าน และดีไซเนอร์ระดับแนวหน้าของประเทศไทย ได้แสดงศักยภาพให้เป็นที่ประจักษ์ผ่านการจัดแฟชั่นโชว์สุดตระการตา ต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมาที่ คริสตัล ดีไซน์ เซ็นเตอร์
ก่อนนะคะ
ครับ สวัสดีครับผมอ่าผมก้องภูกิจนะครับอ่างาน Bangkok Kids International Fashion อ่า Show สองพันยี่สิบ นะครับ จะเป็นงานเกี่ยวกับอ่าแฟชั่นโชว์เด็กนะครับ โดยเราจะนำเสนอในอ่าในเรื่องความสามารถนะครับ แล้วก็เรื่องอ่าศักยภาพของเด็กนะครับ รวมทั้งอ่าดีไซเนอร์ไทยนะครับ ทั้งหมด สิบห้า แบรนด์ที่เข้ามาร่วมในครั้งนี้นะครับอ่าเด็ก สี่ร้อย กว่าคนนะครับผมอ่าก็ ทุกครั้งอ่าอ่าปีนี้เป็นปีที่ที่ สาม แล้วนะครับ ที่เราอ่าจัดในเรื่องของอ่าตัว บี เค เอฟ ตัวตัวนี้นะฮะแล้วก็เอ่อได้ได้รับความร่วมมือจากน้องๆ แล้วก็แบรนด์เสื้อผ้าทั้งหมดค่อนข้างเยอะขึ้นทุกปีนะครับ ปีนี้อ่าต่างประเทศมาไม่ได้นะครับ ก็เลยอ่าเน้นแบรนด์ไทยนะครับผมครับ
เห็นบอกว่าความพิเศษของการจัดงานในครั้งนี้ ปีหน้าเนี่ยเต็มหมดแล้วใช่ไหมคะ
จองแน่นหมดเลยครับ ทั้งเด็กทั้งแบรนด์ตอนนี้คือแน่นต่างประเทศเตรียมตัวเข้ามาแล้วครับ
ค่ะ
ก็ถ้ามีโอกาสก็คือกะว่าจะต้นปีครับเพราะถ้าสมมติว่าโควิดทุกอย่างหายหมดอ่าต่างประเทศเตรียมตัวบินเข้ามาแล้วครับ
ค่ะ อย่างในปีนี้ค่ะยังมีไฮไลท์อะไรไหมคะ
ค่ะก็ปีนี้นะคะอย่างที่บอกเราต้องขอขอบคุณดารารับเชิญและก็นางแบบอย่างน้องเกรซนะคะแล้วก็ไฮที่มาเป็นศิลปินร่วมงานนะคะแล้วก็ยังมีนายแบบเกาหลีนะคะที่เดินแบบทั้งที่ต่างประเทศแล้วก็ที่เมืองไทยด้วยชื่อคุณโซยอนนะคะแล้วก็กิจกรรมจริงๆแล้วมีพิเศษอีกเยอะแยะมากมายมีทั้งนักร้องมีศิลปินต่างๆอะนะคะแล้วก็จริงๆเวทีเนี้ยเป็นถือว่าเป็นเวทีเดินแบบของเด็กระดับโลกได้เพราะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดถ้าพูดถึงในเมืองไทยนี่คือใหญ่ที่สุดแน่นอนในตอนนี้นะคะ
สยอง
ค่ะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะฝั่งทางพี่เจ
ครับสำหรับผมผมก็คือดูแลเรื่อง organizer นะฮะแล้วก็คือว่าปีนี้ก็คือที่ผ่านมาทุกปีเราจะมีแต่เด็กเด็กเดินกันสี่ร้อยห้าร้อยคน แต่ปีนี้ผมเชิญผู้ใหญ่มาเดินด้วย แล้วก็มีก็คือเงินบริจาคเนี่ยบริจาคให้ส่วนหนึ่งให้สมเด็จสมาคมของสมเด็จย่านะฮะก็มีผู้ใหญ่หลายท่านที่ให้ความกรุณามานะครับ ก็ปีนี้พิเศษสุดครับ
เป็นในแบบเกาหลีแล้วมันร่วมเดินในงานอย่างนี้เป็นไงบ้างคะ
อ่าสวัสดีครับเอ่อ รู้สึกดีใจนะครับที่ได้งานแบบนี้นะครับสำหรับผมวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ แต่อารมณ์ดีจริง ๆ นะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ค่ะมาฝั่งกรีนบ้างดีกว่า วันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างคะ
อ๋อดีใจค่ะเพราะว่าวันนี้ก็ตั้งแต่ก่อนที่เข้างานตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามาแต่งหน้าทำผมที่งานแล้วอะก็ได้เห็นแบบว่าน้องๆเด็กๆเขาแต่งตัวแล้วเขาแบบมีความสุขเขาแบบ enjoy เราก็ได้เห็นแล้วเราก็นึกถึงสมัยตอนเราเด็กๆว่าโอเคอย่างเรามากสุดก็คืองานโรงเรียนแต่อันนี้คือแบบว่าเดี๋ยวนี้ก็มีงานจัดแบบพื้นที่ให้เด็กเขาได้แสดงออกรวมถึงได้มีแบบสปอนเซอร์มีผู้ใหญ่จัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าโอ๊ย เราดีใจแทนเด็กๆที่แบบว่าโอเคมีมีคนเห็นคุณค่าของเขาในตรงนี้นะคะแล้วก็รู้สึกว่าเอออยากให้มีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเพราะเรารู้สึกว่าเออเด็กๆทุกคนน่ะค่ะเขาควรจะได้รับการสนับสนุนในสิ่งที่เขาชอบเหมือนกับเหมือนอย่างอย่างสมัยเรามันไม่ได้มีอะไรแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันหรือเป็นงานที่ใหญ่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องอยากจะบอกว่าก็ดีใจแทนแบบว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเพราะว่าทุกคนก็มาพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ได้เห็นแบบน้องๆทุกคนตั้งแต่เด็กเล็กๆจนถึงแบบเด็กโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นว่าเขามีความสุขเขา enjoy กันมากอืม
ค่ะอ่ะฝั่งไอซ์บ้างวันนี้ได้มาร่วมเดินแบบด้วยเป็นไงคะ
น้องไฮครับผม รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็ดีใจด้วยครับ แล้วก็วันนี้เด็กๆน้องๆมาที่นี่เยอะมาก แล้วก็เหมือนเป็นงานที่แบบโซโชว์ศักยภาพตัวเอง แล้วก็เหมือนฝึกขัดเกลานางแบบตั้งแต่เด็กเล็กเลยนะฮะแล้วก็ดีใจกับน้องๆทุกคนด้วยครับ อยากให้มีงานแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
ค่ะอ่ะ อยากให้ฝากถึงงานนี้หน่อยแล้วกันนะคะ ที่จะกำลังจะเกิดขึ้นในครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าแล้วต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวผมจะขอฝากงานอ่า Bangkok Kids International Fashion Show นะครับผมคือจริงๆแล้วอยากจะอยากใจอยากจะให้เป็น Fashion Week เนาะมีหลายๆวันนะครับสำหรับเด็กๆก็อ่าปีหน้าก็จะค่อนข้างยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ทุกๆปีนะครับเราจะมีทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับผมก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับผมครับ
ขอเสริมนิดนึงอะค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านที่เป็นนางแบบนายแบบเด็กๆนะคะมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับเราอะค่ะกับ ALICIO Thailand ซึ่งสามารถจะติดต่อได้ตาม Facebook ของ ALICIO Thailand เลยนะคะ
ค่ะ